สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้เราอีมาทำปาท่องโก๋กันเนาะ น้ำน้ำอุ่นเลยจ้าทุกคน ใส่น้ำอุ่นอย่างเงี้ยสองถ้วย แล้วเราอีเอายีสต์มาใส่เนาะ อันนี้อันนี้ยีสต์จืด เดี๋ยวเราอีใส่ยีสต์ให้ดูเนาะทำปาท่องโก๋ มาดูสูตรปาท่องโก๋ของมดพาเพลิน ใส่ยีสต์หนึ่งช้อนชาเด้อทุกคน นี่ ใส่ลงไปในน้ำอุ่นของเราเลย ใส่เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อน น้ำปรุงของเราเด้อ พักไว้ก่อนให้ยีสต์ทำงานเนาะ ยีสต์ทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ใส่ใส่ใส่น้ำตาลลงไป อาหารชั้นดีของยีสต์ก็คือน้ำตาลเนาะทุกคนเนาะ ยีสต์อีทำงานได้ดีก็คือยีสต์ต้องได้กินน้ำตาล นี่ ใส่ลงไปบ่ถึงสามช้อนดีเนาะเราบ่ได้ทำหลายเด้อเราทำกินเองกันเด้อ มื้ออื่นเช้าเรายังอีมาทอดเด้อเราอีหมักแป้งไว้ข้ามคืนหนึ่งคืน พักไว้ รอให้ยีสต์ทำงาน พักไว้ โอเค ทุกคนนี่ผ่านไปห้านาทียีสต์เริ่มทำงานแล้วเนาะเฮาอีรอให้มันเป็นฟูเต็มนี่ก่อนเฮาค่อยอีทำพร้อมแล้วทุกคนยีสต์ทำงานดีแล้ว เรารอยีสต์ทำงานเนาะ แล้วเราก็จะเตรียมใส่แป้งเค้ก ใส่แป้งอะไรก็ได้เด้อ แป้งอเนกประสงค์ก็ได้
สาลีอเนกประสงค์
แป้งอเนกประสงค์ตาว่าวหรือว่าอันนี้เรามีแป้งเค้กเราจะใส่แป้งเค้ก แป้งสาลี ตาดาว ตาฟ้า ตาดาวฟ้า ใส่แป้งลงไปหนึ่งถ้วย สองถ้วย เกลือลงไป ปลายช้อน ปาท่องโก๋ทำกินเอง ทำกินง่ายๆที่บ้านไม่ต้องไปซื้อเขา คนไป
มันเล็กเกินไปเห็นไหม
นี่เนื้อแป้ง ทำปาตั้งโก้งเฮาอย่างงี้เด้ติดมือนิดหน่อย เนี่ยถ้าได้เนื้อนี้แล้วโอเคเลยเราอีพักแป้งไว้จนแจ้งเลยจ้ะทุกคน เนี่ยพักไว้ ปิดไว้ ห้ายังมาคุม รอแป้งเขาขึ้นฟูเนาะ
พรุ่งนี้มาทำครับ
พรุ่งนี้มาทำอีกที แค่นี้ก็ได้แล้วจ้าทุกคนหนึ่งคืนได้ซ้ำนี้เด้อ นี่พร้อมอีทอดแล้วจ้ะเดี๋ยวเราไปเตรียมของทอดกันเนาะ นี่หน้าตา โอ้เปิดไฟนี่ โรยแป้งนวล โรยแป้งนวลเดี๋ยวเราจะทำขนมกันทอดปาตังโกกัน ปาตังโกทำเองกินที่บ้านง่ายๆ เช้ามาก็ได้กินแล้วส่งกาแฟรอเลยจ้าทุกคน มาเอาเด้อคนละโตสองโต ถ้าทอดค่ายอ่ะ เป็นร้อยเลยเดี๋ยวนี้ ใช้แป้งแค่น้อยเดียวเอง เราไม่ต้องไปซื้อเขาให้กินยุ่งยากทำกินที่บ้านดีกว่า สดสะอาดน้ำมันก็ดี ไอ้ที่ตลาดไม่รู้เขาทอดน้ำมันกี่ครั้งกี่ปีก็ไม่รู้ ใหญ่ไปบ่
ใหญ่ไปปะ
สำเนี่ยเนี่ยสำเนี่ยสำเนี่ยเออเนี่ย นั่นแหละเออนั่นแหละ เราทำไซส์ใหญ่เนาะเราจะทำไปทอดกินเองทำเองกินเองแซ่บเองแซ่บเซยพวกเราพี่น้อง ปาตั้งโกไซส์ใหญ่ของเรา ตั้งน้ำมันร้อนๆเดี๋ยวเราทอดกันเนาะ ตักแบ่งนั่นแป้งยังเหลืออีกก้อนนึงเด้ทุกคน ปาตั้งโกทอดทุกคน กับอีกไม่ครั้งเดี๋ยวก็ได้กินละ นี่ ปิ้นแค่เดียวก็ได้กินแล้วนะ เฮ็ดกินเองเด้ทุกคน อย่าดราม่าเด้ <laughs> ทุกคนทอดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปกินกัน กรอบนอกนุ่มในเนี่ย สูตรนี้กรอบนอกนุ่มในจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนรักทุกคน สวัสดีจ้า